สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์เช้านะครับ ดาวโจนส์เช้าของวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 1 แล้วนะครับ เดือนใหม่แล้วนะครับ พฤศจิกายน 2565 นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้าช่วงนี้ไม่รู้ว่ามันมาออกตี 4แล้วยัง มันเปลี่ยนฤดูกาลฤดู เปลี่ยนฤดูอ่ะ ยังไม่ได้มาลุ้นตอนเช้าสักทีเลย จะมาตอนช่วงสายๆหลังจากที่ออกแล้วประมาณนี้นะครับสำหรับดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์เช้านี้จะออกเวลาตี 3:05 น.แล้วนะครับ พอมันจะเปลี่ยนอีกทีก็มาออกตี 4นะครับ ประมาณนี้นะก็ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ทุกวันทุกวันเลยนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ แนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ทุกวันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ จันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้นนะครับ แนวทางวันนี้ก็มีอะไรบ้าง เราก็มาชมกันเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามนะ กดติดตามกดถูกใจนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ดาวโจนส์เด่น รอง 1นะครับ1 2 3นะครับ เน้นที่2กับ3รอง1นะครับ เลขต่ำนะ 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 3 0 0 3ส่วน2นะครับ 2 7 7 2 2 8 8 2 2 9 9 2 2 0 0 2นะครับ สายรูดนะครับ รูด2กับ3เลยนะ ใครชอบ1ก็รูดไปนะครับ ประมาณนี้นะ ดาวโจนส์เช้านะครับ 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 3 0 0 3ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆมา ตอนเช้ามาก็ขอให้ได้เฮได้กรี๊ดนะครับได้เฮได้กรี๊ดนะครับ เงินทองไหลเข้ามาเทมานะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่าน เฮงๆนะ สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน มั่นคง มั่งคั่ง มั่งมี ทวีทรัพย์ ทวีโชค ทวีสุขนะครับ ขอตุง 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 ขอตุงไปด้วยเงินนะครับ ไปด้วยเงินนะ ขอให้มีความสุข สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ เดินทางปลอดภัยไม่ว่าจะไปไหนนะครับขอขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ